สวัสดีครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน พวกเรา <laughs> ชัยภูมิทีม <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมินะครับเอ่อจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานของของประเทศไทยนะครับ ที่นี่เขาเรื่องชื่อเรื่องชื่อลือชาว่า เอ่อมีดอกกระเจียวที่สวยงามนะครับ ปีหนึ่งจะโผล่มาให้เห็นเนี่ย จะออกดอกมาให้เนี่ย ปีละครั้งครับเพราะอายนะครับ ไม่เหมือนดอกแก้วนะครับ ที่ฉายอยู่ทีวีทุกวันนี้นะครับผมไม่จบสักทีนะครับ
เปลี่ยนช่องหรอก
วันนี้ผมเองก็มาพักผ่อนที่ชัยภูมิครับ โดยมีทีมงานมาด้วยครับ ก็นะครับ ขวาทางซ้ายมือนะครับ กล้องไปนะครับ เพื่อนหน้าครับ
พ่อครัวพ่อครัว
พ่อครัวแอนมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ
ของเราครับแนะนำตัวหน่อยดีครับ
ก็เพื่อนแนะนำไปหมดแล้วนะ
นี่ครับ แล้วก็คนที่ถ่ายนะครับ คนที่ถ่ายนี่ก็เอ่อเป็นเด็กรถนะครับ เป็นสาวสวยของเรานะครับ เดี๋ยวซีนต่อไปเดี๋ยวคงจะได้เห็นหน้ากันครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่อ่าหลังจากที่เราไปทุ่งดอกกระเจียวมานะครับ แต่เราไม่ได้เก็บภาพนะครับ เราก็มากางเต็นท์กันที่เอ่ออุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อว่ามีหน้าผาหน้าผาหนึ่งที่สวยสวยสดงดงามนะครับ ผู้ชายนี่ยืนแล้วต้องพูดง่ายนะ ยืนแล้วไอ้นั้นหดนะครับ อืม แต่ว่าเรายังไม่ไปกัน เราจะไปกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้า วันนี้เราเหนื่อยละเย็นแล้ว เราก็ตั้งแคมป์นะครับ นี่ครับ ดู นี่คนไม่ค่อยเยอะมากครับ ตั้งแคมป์กัน ก็ช่วงเวลาเย็นๆนะครับทำกับข้าวทำอะไรกินกันนะครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างเปิดนะครับเพราะฝนไม่ตกนะครับ วันนี้วรนาถนะครับ พี่นาถเราให้เกียรติทำนะครับ เนื้อย่างยำปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ปลาเผานะครับ ผม ยังไงช่วงนี้เราค่อยนะครับรอครับ เดี๋ยวคืนนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ จัดให้หนึ่งเพลง ไป จบ ยกเยอะๆอ่ะ ยังไม่จบอีกเลยครับ เปลืองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เราชัยภูมิทีมนะครับ ต่อจากซีนเมื่อกี้นี้ที่เราช่วงเย็นนะครับ พักเบรกทำกับข้าวทำอะไรกินนะครับ วันนี้เห็นไหมครับ กับข้าวครับ ก็มีเนื้อย่างนะครับ ปลาเผา หมูย่างนะครับยำปลากระป๋องพร้อมกับผักนะฮะ แล้วก็เหล้ารีเจนซี่ พอเป็นกระแสนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ โอ้โห เสียงจิ้งหรีดนะครับ ดังความเงียบสงัดของของป่า อุทยานแห่งชาติไทรงามนะครับ
ทอง
ครับผมไทรทองครับ อืม ดูครับ ลองลองฟังดูครับ นะครับ อืม เหมือนกับว่าเขามาจอยกับเรานะครับ สัตว์สัตว์สัตว์ป่าหรือพวกจิ้งหรีดอะไรเงี้ยครับ แต่ที่นี่ก็
ชูวิทย์เปล่าเนี่ย
ที่นี่ที่นี่ก็จะไม่ค่อยเอ่อจะไม่มีสัตว์ใหญ่หรืออย่างเช่นเหมือนอย่างภูกระดึงหรืออย่างเพชรบูรณ์ ไม่ใช่สิอย่างภูกระดึงหรืออย่างเขาใหญ่นะครับที่จะมีสัตว์จำพวกเก้งกวางออกมานะครับ
อ่านึกว่าเธอกับเธอกับเขา
ทริปของเราตอนเย็นก็เออตอนค่ำตอนค่ำนี้เราก็เปิดคอนเสิร์ตกันนะครับแล้วก็ เล่นเพลงกีตาร์คลอกันไปนะครับ ก็ สักเพลงไหมเพื่อนคอนเสิร์ต เอ่อขอเป็น เอ่อมาตามสัญญานะครับ เพราะว่าเพลงนี้ผมชอบเพราะว่ามัน คือมันเป็นมันเป็นเพลงที่เหมาะกับการเดินทางครับเวลาเรา คิดถึงธรรมชาติอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเพลงนี้ของ พงษ์ศิษฐ์คัมภีร์นะครับมาตามสัญญานะครับ
มาตามสัญญา
มาตามหัวใจเรียกหา เมื่อลมหนาวหวนมา จะตื่นจากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังทั้งกายใจ ถึงรอนานเพียงใด หัวใจก็อดทน อยู่ๆก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ๆก็หวนมา ตามคำสัญญากับตัวเอง อะไรเพื่อน
ขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง กระตุ้นเตือนข้างใน
ถึงเป็นแค่เพียงลมหนาวพัดผ่า วูบเดียวก็พอ ก็ พอ เราเล่นกันอย่างสั้นๆหน่อยนะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป <laughs> ก็อากาศก็ ก็ค่อนข้างที่จะ อบอุ่นเอ้ยไม่ใช่หนาวนะออกหนาวนะเพื่อนนะ
เย็นๆ
เย็นๆแล้วต้อง ใช้เนี่ย ใช้ใช้ไฟใช้เทียนอะไรเข้ามาช่วยนะครับอืม ครับยังไงก็ มีโอกาสก็มาเที่ยวชัยภูมิกันนะครับ สำหรับทริป ทุ่งดอกกระเจียวนะครับปีละครั้งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเก็บภาพที่หน้าผานะครับพร้อมกับตากล้องครับ ตากล้องนี่ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม
หลับเลย
โอเคครับ โอเคพูดอะไรหน่อยเลย
อ่ะช่วงนี้นะฮะ
อืมใช่ นี่ก็
ครับพบกับ
สวัสดีครับ นี่ก็ เป็นช่วง เอ่อประมาณสัก สองทุ่มได้เอ้ยสามทุ่มได้นะ สามทุ่มนะครับผมประมาณสามทุ่มนะครับ ก็ กฎของอุทยานก็คือหลังสองทุ่ม ห้ามเล่นดนตรี <laughs> แต่เรา ค่อนข้างที่จะได้ฟิลนะครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นมากเลยจะสี่ทุ่มแล้วใช่ครับเออใช่สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้ว เราก็เลยก่อนที่จะนอนกันเราก็อยากจะ จัดให้ สักเพลงนะเพื่อเป็น เอ่อให้กับสุดใจให้กับเอ่อให้กับเอ่ออุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วกัน แล้วก็ ให้กับความรู้สึกดีๆของเพื่อนนะครับ ระหว่างผมกับเพื่อนนาฏนะครับก็ นะครับ สุดใจนะครับผม ก่อนที่จะเข้านอนกันนะครับ เสียงนกหวีดเตือนแล้วครับเตือนแล้วครับเสียงนกหวีดโอเค
ก็อยากมาหา
มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ
เพราะคิดถึง มาพบมาคุยไม่เป็นไร
มาพบมาคุย
งั้นจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่
จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
เพราะอยากจะร้อง
คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตยังล่องลอ
ไม่มีใครคอยไม่ใจงอยสงสารตัวเองเสมอ
จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย
แค่เธอ ใจ
ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกเลย
ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ
ขอเพียงเท่านี้ไม่คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุด
อารมณ์มันเลวจะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุด ใจ
เป็นเพลงส่งท้ายก่อนที่จะเข้านอนกันนะครับ พรุ่งนี้ ก็เหมือนอย่างซีนเมื่อกี้นี้ครับก็คือเราจะไป ณผาหำหด นะครับผม ตอนนี้อากาศเย็นอากาศเย็นมากครับอากาศ
แล้วก็ ทุ่งบัวสวรรค์
ใช่ทุ่งบัวสวรรค์ ผาหมดเนี่ยครับมัน เขาบอกว่าใครไปยืนก็ต้องหด ซึ่งไม่รู้ว่า
พรุ่งนี้เราต้องลอง
ใช่เราต้องลองดูแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะ เสียวขนาดไหนเนาะ เออแล้วก็มีผาอะไรนะครับผาอะไรนะเพื่อนผาอะไรนะ ผาบัวสวรรค์
ทุ่งทุ่ง
ทุ่งบัวสวรรค์ ผาหมดนะครับถ้าออกจากนี่ไปประมาณสี่ร้อยเมตรครับจะถึงตีนผาแล้วแต่ผาทุ่งบัวสวรรค์นี่คือเดินไปประมาณสี่กิโลสี่กิโล ไปกลับก็แปดกิโลนะครับผม เราก็จะรู้ว่า มาถึงชัยภูมิครับ นี่ครับสองที่นี่ครับนะ มีมอหินขาวด้วยนะ แต่ว่าเวลาเราไม่พอ มีมอหินขาวด้วย เวลา
ตอนเย็นมัน
เวลาเราไม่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 พอกันนะต้องกลับไปทำงานวันจันทร์นะครับ
เจอกันทริปหน้า
เจอกันทริปหน้า
เออมอหินขาวนะ
วันนี้ก็นอนฟังเสียงจิ้งหรีดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เรามาอยู่ที่นะผาหำหดนะครับตอนนี้ ช่วงเช้าเนี่ยอากาศดีมากนะครับข้างหลังเป็นทะเลหมอกนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจุดที่เขาบอกว่า มันจะหดนะครับก็คือ มันค่อนข้างสูงมากฮะแล้วก็เป็นหินย้อยออกไปฮะ แล้วก็ หวาดเสียวมากครับ มีสิทธิ์หน้ามืดได้ครับ แต่บรรยากาศข้างล่างนี่คืออำเภออำเภออะไรนะเพื่อน
หนองบัวแดง
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ อ่าถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับ มันจะเป็นเส้นของทะเลหมอกนะครับ ที่ค่อนข้างไกลตาแต่ว่าก็สวยงามนะครับผม เรามาถึงนี่แล้วครับเพื่อน ถึงนี่แล้วเพื่อน <laughs> ครับผม เดี๋ยวมาผลกัน สุดยอดมากเลยครับ ก็ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินต่อไปข้างในครับทริปนี้ คงอัดวิดีโอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ นี่แหละครับตากล้องของเราเป็นยังไงบ้างตากล้องสวยไหม สวยไหม
ถ่ายรูป
สวยไหม
สวยสวย
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เออประทับใจไหมครับทริปนี้มากับหนุ่มๆ
อืมภูมิใจค่ะประทับใจมาก
หันหน้ามาหน่อยดิ สั่งบอกอะไรถึงที่บ้านไหม
อยากให้ได้มาค่ะ
<laughs> ไปแล้วเราจะไปทุ่งทุ่งบัวสวรรค์ต่อ
ไป
ครับผม สวัสดีครับ เราก็ หลังจากผาหำหดมาแล้วครับ เราเดินเพื่อที่จะตามหากระเจียวขาวนะครับ กับ เอ่อกระเจียวสีชมพูนะ นี่เรามาถึงทุ่งแสลงหลวงครับ ทุ่งที่หนึ่งมันมีทั้งหมดห้าทุ่งใช่ไหมเพื่อน มีห้าทุ่งเราเดินมาหมดแล้ว แต่ว่า อันเนี้ยจะค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับ อ่าทุ่งหนึ่งครับ ทุ่งแสงหลวงทุ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นทริปนะครับ ได้หมดนะครับ
บริเวณโดยรอบนะ
อ่าผาหำหด แล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ผมที่ขึ้นมา บริเวณนะครับ ขึ้นเต็มหมดเลยอ่ะสีชมพูอ่ะ สวยงามมาก นะ มองไปก็รู้สึกสดชื่นนะครับ แล้วก็แดดก็ อากาศก็ท้องฟ้าเปิดเมฆไม่มีนะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะ น่านั่งครับ ดูแล้วเพลินตาครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางกลับกัน แล้วก็ไป เก็บของครับผมกลับกรุงเทพครับ ครับ ยังไงก็ ถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วช่วงอาทิตย์นี้ไปก็คงจะไม่มีกระเจียวให้ดูแล้วนะครับ ไงก็นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในอัลบั้มเอาแล้วกันนะครับ ไงเพื่อน สู้ต่อไป
พี่นางเอาเด้อหนูอยาก
ครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่ผาหำหดนะครับ หลังจากที่เราเดิน เอ่อตั้งแต่เช้านะครับ ไปตามทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ทั้งกระเจียวขาวกระเจียวชมพู แล้ว ตอนนี้ประมาณสิบโมงนะครับเก้าโมง
เก้าเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงหมอกครับ มา ขึ้นมาที่ผาหำหดนะครับผม มองเป็นสีขาวหมดมองไม่เห็นนะครับจะแตกต่างจากเมื่อเช้ามากนะครับ
ไม่ต้องไปใกล้ ไม่ต้องไปใกล้
อากาศเย็นๆนะหมอก
โซดาไม่ต้องนั่งลูก
สุดยอดครับ ก็ทริปนี้น่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เป็นวงกลมใหญ่
เอาให้หมดเลยเหลือหนึ่งนาที
นะเป็นวงกลมใหญ่ก็
ไม่เห็นเลย
เดินทางมา
ไม่เห็นเมื่อตอนตอนไป
คุ้มครับเดี๋ยวเราจะนั่งพักอยู่ที่นี่ประมาณสักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็
นั่งลง
กลับจุดกลางเต็นท์แล้วก็เก็บข้าวของอ่ะแล้วก็เดินทางกลับครับดูครับถ่าย ขาวมากเลยครับ เป็นไอหมอกถ่ายไปที่ป่าเลยดิ
ผมคิดที่คมจริงๆแล้วสาย
ค่อยๆลากไปเนี่ย
ถ้าขานเข้าไป
ครับ เป็นหมอก
ไม่ได้ เอาโซดาจะไปไหมน้ำตกอ่ะ
ครับผมออกขาวคือง่ายมันก็เป็นเมฆอะแหละเป็นเมฆ
เข้าไป
เป็นเมฆนะเป็นเมฆที่ความกดอากาศดันขึ้นมา
รอนั้นแป๊บเดียว
ครับ
สามสิบวิ
พี่มาถ่ายทางนี้จะน่ากลัว
ขอบคุณครับขอบคุณธรรมชาติขอบคุณชัยภูมิ
เราไปยืนใกล้ๆแม่ แต่ละตูนไม่ไปใกล้นะ
เจอกันทริปหน้าจะไปเพชรอะไร
แม่
เพชรบูรณ์อีกรอบหนึ่งครับผม
โอ้นะตูนไม่กล้าไปหรอกค่ะ คัด